Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ต้องมาที่ Volvo เท่านั้นค่ะ เพราะนอกจากจะมียนตรกรรมสวยๆ หลากหลายรุ่นแล้วนะคะ ค่ายเนี่ยเขาบอกว่าไฮไลท์เด็ดคือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าค่ะ
อ่าซึ่งรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของ Volvo เนี่ยไม่ได้มีให้เลือกเพียงแค่ อี วี อย่างเดียวนะครับผมแต่มีในส่วนของ Plug-in Hybrid ด้วยเช่นกัน และด้านหลังกล้องกับพี่มินนี้คือพี่ใหญ่ในตระกูล อี วี ของ Volvo เลยครับผมนั่นก็คือ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ นะครับผมอ่าสีสันสวยงามครับสีนี้เป็นสีที่ฮิตภายในปีนี้เลยนะครับพี่มิ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเปิดตัวในนี้ที่นี่ที่แรกมากไปกว่านั้นแล้วนะคะ ในงานวันนี้ก็ต้องมีโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วก็ข้อเสนอดีๆด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องบอกว่า Volvo เขามาพร้อมกับรถหลากหลายรุ่นด้วยกัน ตระกูล อี เอ็กซ์ เนี่ยก็ขนมากันเพียบเลยนะคะ โดยเฉพาะ อี เอ็กซ์ สามสิบ หรือว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ ในงานนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ
จาก อี เอ็กซ์ สามสิบ ที่เป็นรุ่นยอดฮิตของ Volvo พบเห็นได้บ่อยแล้ว วันนี้ก็ยังมี อี เอ็กซ์ สี่สิบ ด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าจัดเต็มทีเดียวกับรถไฟฟ้าเลยครับผม แล้วก็ในส่วนของรถที่เป็น Plug-in Hybrid นั่นก็คือตัวรหัส เอ็กซ์ ซี และรหัส V ทางค่ายก็ได้ขนมาให้ทุกคนเนี่ยได้มาชมกันเช่นกันเลยครับ
บอกเลยค่ะว่าวันนี้ Volvo จัดเต็มจัดหนักจริงๆนะคะ ใครที่มางานก็อย่าลืมมาเดินชมนะคะ แล้วก็รวมถึงสัมผัสตัวจริงกับ Volvo กันได้ นอกจากจะมีการทดลองขับ ข้อเสนอสุดพิเศษแล้ว พี่ๆที่ปรึกษาทางการขาย standby รอให้ข้อมูลทุกคนอยู่แล้วนะคะ
ครับผมมากันเยอะๆเลยนะครับ